ตำนานคนดัง
คุณแหม่มวิชุดาค่ะเหมือนโดนหลอกมาทั้งชีวิตทุกวันนี้ยังไม่เคยรู้ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของตัวเองเป็นใคร ถือได้ว่าเป็นสาวสวยอารมณ์ดีอีกหนึ่งคนนะคะในวงการบันเทิงสำหรับคุณแหม่มวิชุดาที่เข้าวงการตั้งแต่ยังเด็กค่ะและทุกวันนี้นะคะก็ยังคงมีผลงานให้แฟนๆได้ชื่นชมกันอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าแทบไม่เคยหายหน้าหายตาไปจากหน้าจอเลยละค่ะโดยคุณวิชุดาพินดัมหรือว่าคุณแหม่มนะคะเป็นนักแสดงชาวไทยเกิดเมื่อวันที่ 3 มกราคม ปี 2520 เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เด็กๆค่ะโดยรับบทเป็นดาราเด็กในละครโทรทัศน์หลายเรื่องด้วยกันอย่างเช่นมณีร้าวคุณแม่เพื่อนรักและเป็นนางแบบวัยรุ่นนะคะต่อมาจึงมีผลงานแสดงละครและภาพยนตร์อีกหลายเรื่องเลยจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะชีวิตของคุณแหม่มนะคะอยู่ภายใต้ความสงสัยมาตลอดเวลาหน้าตาพ่อและแม่ก็ดูเป็นคนไทยทำไมคุณแหม่มถึงหน้าตาออกลูกครึ่งซึ่งเด็กๆนะคะก็จะโดนถามมาตลอดว่าเป็นลูกครึ่งอะไรซึ่งเจ้าตัวค่ะก็เล่นมุกตลกไปว่าแล้วแต่วันนี้อยากจะเป็นลูกครึ่งอังกฤษวันนี้อยากจะเป็นฝรั่งเศสเพราะว่าไม่รู้ค่ะจนถึงวันหนึ่งก็เริ่มสงสัยในตัวเองว่าไม่น่าจะใช่ลูกแท้ๆค่ะแล้วความก็แตกเมื่อวันหนึ่งไปออกรายการเกมโชว์เกี่ยวกับครอบครัวนะคะรู้เรื่องดังกล่าวพร้อมกับทุกคนค่ะในขณะออกรายการโทรทัศน์เมื่อตอนนั้นอายุ 17 ปีมีคนถามว่าเป็นบุตรจริงๆไหมตอบให้ชื่นใจหน่อยนะคะแต่พอดีแม่เป็นคนต่างจังหวัดกลัวว่าถ้าโกหกออกทีวีเนี่ยจะผิดกฎหมายรู้สึกว่าโกหกไม่ได้แล้วจึงตอบออกมาว่าไม่ใช่บุตรจริงๆหรอกพ่อเป็นพ่อจริงๆแต่แม่น่ะไม่ใช่ซึ่งคุณแหม่มนะคะก็มารู้ความจริงทีหลังอีกว่าโกหกค่ะเพราะว่าสุดท้ายนะคะไม่ใช่ทั้งพ่อและแม่ค่ะตอนนั้นทั้งตกใจและไม่เชื่อคุณแหม่มนะคะบอกว่าเราคิดว่าถ้าไม่ใช่พ่อแม่เนี่ยก็บอกได้เพราะว่าเราก็ดูแลเขาต่อนะคะไม่ใช่พ่อแม่จริงๆเราก็ไม่ทิ้งอยู่แล้วค่ะแม่ไม่พูดส่วนพ่อไม่สบายนะคะจนพูดไม่ได้มานานกว่า9 ปีปัจจุบันคุณพ่อได้จากไปแล้วค่ะส่วนแม่นะคะก็ยังไม่ยอมบอกทุกวันนี้ค่ะก็ยังไม่มีใครบอกเลยว่าใครเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงนะคะคุณแหม่มยังเคยเผยว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่สนิทนะคะแต่เขาอยากมาสนิทกับเรามาหลอกเราว่าฝรั่งคนนี้แน่ที่ต้องเป็นพ่อเรานะคะเพื่อให้เราโทรหาเขาไปไหนมาไหนกับเขาบ่อยๆแต่แล้วก็เฟลค่ะเพราะว่าไม่ใช่หลอกเอาตังก็บ่อยนะคะมีคนติดต่อมาว่าเป็นพ่อเป็นแม่ช่วยมาดูแลหน่อยเพราะว่าไม่สบายแต่พอไปดูแล้วก็ไม่ใช่ค่ะโดนไม่พูดความจริงเรื่องพ่อแม่นะคะแถมมาขายตรงบอกว่าทำงานอยู่ที่พัดพงนะคะที่เดียวกับแม่เราเขาเป็นเพื่อนแม่เราก็ไปหาเขาค่ะแล้วเขาก็รู้จักกับพ่อเราจริงๆเขาบอกว่าแม่เราชื่อตุ๊กที่รู้แม่ชื่อตุ๊กจริงๆค่ะสุดท้ายมาขายตรงค่ะทำไมมาเล่นกับความรู้สึกกันแบบนี้เป็นเรื่องที่คาใจนะคะว่าเราเป็นบุตรใครทำไมพ่อแม่ที่เลี้ยงมาก็ไม่ยอมบอกความจริงความจริงมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอแต่ต่อให้แม่แหม่มเป็นใครแหม่มก็ไม่เป็นอะไรแต่ต้องเล่าความจริงปัจจุบันนี้ถ้ายังมีช่องทางให้ตามหาก็จะตามไม่อยากออกตัวว่าอยากตามหาเพราะว่ากลัวจะโดนหลอกเหมือนที่ผ่านๆมาคุณแหม่มบอกว่าอาจจะมีน้องชายเพราะว่าเคยเจอ หน้าตาเหมือนกันชื่อโจฮัน แต่ว่าได้ออกจากวงการไปไหนแล้วก็ไม่รู้ การที่เราไม่รู้ความจริงมันโหดร้าย เริ่มกินยานอนหลับตั้งแต่อายุ 17 กินยานอนหลับจนเมานะคะ รู้ตัวอีกทีเนี่ยไฟเกือบจะไหม้บ้านค่ะ ต้มมาม่าไฟลุกเกือบเผาบ้าน เมายานอนหลับนะคะ จนจะไปผูกคอตาย อันนี้อันตรายมาก กินยาไปเยอะๆจนไม่รู้ตัว ทุกวันนี้นะคะ แม่ก็ไม่บอก ส่วนพ่อก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว เราก็รู้แหละว่าเขารักเรา พอเขาตายแล้ว เขามาบอกเรื่องสมบัติที่ดิน เพราะว่าเขามีมรดกอยู่ เขาคงไม่อยากให้ไปตามหาพ่อแม่ที่แท้จริง ให้รับมรดกเขาไป ตอนเอากระดูกพ่อไปลอยอังคารแฟนได้กลิ่น อยู่ๆเขาก็บอกให้ไปปากน้ำโพทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องพ่อเลย รู้แต่ว่าเป็นคนนครสวรรค์ แล้วมีอะไรโดนใจให้ไปปากน้ำโพ เพื่อที่เราจะได้ไปเจอกับคนคนหนึ่งที่บอกว่าพ่อมีสมบัติ แล้ววันนั้นก็รู้ทุกอย่างว่าพ่อมีอะไรบ้าง คุณแหม่มเผยว่าตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงตั้งแต่อายุ 17 ปี จนถึงตอนนี้ และถ้ายังมีช่องทางให้ตามก็จะตามหาค่ะ ที่ผ่านมาเราเจอแต่คนหลอก เราไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราอยากรู้มาก เขาจะมาในรูปแบบที่หลอกอีกแล้วหรอ มีบางคนส่งเข้ามาใน Facebook มาเป็นตุเป็นตะเลย แม้เราจะรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ แต่ก็ขอนิดนึง ขอคุยต่อเผื่อว่าจะใช่ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแหม่มนะคะ ขอให้ได้เจอพ่อแม่ที่แท้จริง ดั่งใจหวังในสักวันหนึ่งค่ะ